จบไปแล้วนะคะ กล่องแรกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไอเดียการทำธุรกิจ jag vi แล้วก็ och idé นะคะนั่นก็คือจบไปแล้ว ถัดมาเราจะมากล่องที่ สอง ค่ะ Marknad och Försäljning การตลาดและก็การขายนะคะ เราคลิกมาที่กล่องที่ สอง นะคะ อันนี้เราจะเริ่มเขียนแผนการตลาดแล้วก็การขายแล้วนะคะ คลิกเข้าไปในเนี่ยค่ะ ข้างล่าง Marknadsföring Försäljning นะคะ การทำแผนการตลาดและแผนการขายนะคะจำเป็นจะต้องมีความรู้นิดนึงนะคะว่าการตลาดคืออะไรการขายคืออะไรนะคะ การทำแผนธุรกิจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมโนหรือว่าจินตนาการเอานะคะ ต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะคะ หรือไปหาอ่านแผนธุรกิจของกิจการอื่นๆว่าไอ้การทำการตลาดการขายมันทำยังไงนะแล้วต้องเขียนยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมาทำแผนธุรกิจเนี่ยต้องมีความรู้พื้นฐานนิดนึงนะคะ แม้ว่าไม่ได้เรียนมาเนี่ยแต่ว่าเราไปหาอ่านข้อมูลในหนังสือที่มีนะคะ หรือว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะต้องรวบรวมนิดนึงเพราะมันกระจัดกระจายนะคะ ถ้าเป็นไปได้คือลงคอร์สหรือว่าที่มันเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องการตลาดนะคะ หรือนะคะหาหนังสือก็การอ่านหนังสือก็ไม่ง่ายเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านนะแต่ว่าทันค่ะ คือแม้เราไม่ได้เรียนมาก่อนเนี่ย ก็คือมาหาความรู้เอาพวกนี้มาอ่านทีหลังก็ได้นะคะ อันนี้พี่ก็จะช่วยช่วยแปลในหัวข้อสำคัญให้นะคะ มาดูว่าการตลาดเนี่ยและการหาลูกค้าเราทำไงบ้างนะ มาคลิกดูนะคะ บรรทัดแรก Beskriv din företagsbransch นะคะ อธิบายเกี่ยวกับกิจการของคุณว่าในกิจการของคุณเนี่ยมันเป็นกิจการเกี่ยวกับอะไรนะคะอพอพิมพ์เสร็จก็เซฟแล้วก็ปิดนะคะ หัวข้อถัดมานะคะลูกค้าของเรานะคะ จะไว้เนื้อเชื่อใจรับสินค้าเข้าไปได้ยังไงนะคะ ถ้าเป็นกิจการอาหารเนี่ยต้องมีอาหารที่สะอาดใช่ไหมตัวเราต้องได้รับการอบรมอะไรตามกฎระเบียบอะไรก็ว่าไป เขาจะมั่นใจได้อย่างไรที่จะรับสินค้าเรานะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องอธิบายว่าเขาลูกค้าจะมาไว้เนื้อเชื่อใจเราซื้อสินค้าเราได้อย่างไรนะคะ มานะคะ ลักษณะประเภทของลูกค้าจะเป็นแบบไหนที่มาซื้อสินค้าเรานะคนแบบไหนบุคลิกแบบไหนจะชอบสินค้าเรา ตัวนี้เราต้องตอบได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคนสร้างสินค้าและบริการเนี่ยเราจะรู้ว่าใครชอบสินค้าเรา ใครที่ไม่ชอบ ใครที่ไม่ใช่ เราบอกว่าทุกคนในโลกนี้ไม่จริง <laughs> นะคะ เราไม่สามารถขายสินค้าให้กับทุกคนในโลกนี้ได้จบนะคะ เพราะต้องมาคิด ทีนี้เนี่ยใครที่อย่างถ้าเป็นสินค้าที่เป็นอาหารนะคะ ใครที่เหมาะสำหรับสินค้าและบริการของเรา อันดับแรกคือประเภทของลูกค้าคือคนที่อยู่ในละแวกหรือว่าชุมชนเดียวกับเรานะคะ นั่นคือเห็นไหมเพราะว่าเราไม่สามารถขายกับคนในโลกนี้ได้ไม่เราบอกไม่ได้ว่า เราไม่สามารถบอกว่าทุกคนในโลกนี้สามารถเหมาะในการซื้อสินค้าเป็นเป็นไปไม่ได้ ต้องระบุนะคะ เช่นคนในหมู่บ้านเราในคอมมูนของเราในละแวกเดียวกัน แต่ขณะเดียวกันคนที่ในอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เขาก็ไม่ใช่ว่าจะชอบสินค้าและบริการของเรา ก็ต้องระบุอีกนะว่าใครนะคะ คือคนที่จะกินอาหารของเรานะคะ ต้องระบุให้ชัดเจนนะ บอกทุกคนไม่ได้นะคะ เขียนแล้วก็ต้องเซฟนะคะการตลาดเรามีการลงทุนเท่าไหร่ เราจะลงทุนเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็พื้นที่การตลาดของเราคือจุดไหนนะคะกลุ่มลูกค้าของเราจำนวนต้องระบุจำนวนด้วยนะคะ ว่ามีกี่คนมีประชากรเท่าไหร่อะไรอย่างต้องคำนวณออกมานะคะเราจะเข้าถึงลูกค้าได้อย่างไรนะคะ เราจะเข้าไปหาลูกค้าได้ยังไง ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักเราได้อย่างไรนะคะเราจะทำการบรรจุหีบห่อแพ็คส่งลูกค้าหรือเอาบริการเนี่ยไปให้ลูกค้าได้ยังไงนะคะ เช่นถ้าสมมุติว่าเป็นอาหารเนี่ยก็คือลูกค้ามาซื้อแล้วมารับที่หน้าร้านเรานะคะถ้าเป็นอาหารหรือว่ามารับประทานที่ร้านเรานี่คือรูปแบบการนำส่งสินค้าหรือบริการ แต่ถ้าเป็นร้านนวดนะคะก็คือลูกค้ามาที่ร้าน หรือถ้าสมมุติว่าเรามีแบบว่าอาหารบริการที่บ้านส่งถึงที่บ้านอะไรเงี้ยก็บอกว่าเราเราก็อธิบายไปว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับสินค้าเราได้อย่างไร หรือถ้าเป็นขายออนไลน์ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าได้รับสินค้าและบริการของเราได้อย่างไรนะคะ ถ้าเป็นนวดนะคะ ร้านนวดก็คนเนี่ยต้องเดินเข้ามารับบริการ ถ้าเป็นการซื้ออาหารก็คนก็จะเข้ามา ทานในร้านอาหารของเรา หรือถ้าเป็นแบบ take away เขาก็ก็จะบอกว่าโอเค คนสั่งสินค้าของเราแล้วก็มารอรับที่หน้าร้านนะคะ ถ้าเป็นบริการส่งอาหารที่บ้านก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตสั่งทาง Facebook นะคะ แล้วเราก็จะไปส่งถึงบ้าน อันนี้ก็คือบอกว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ยจะไปถึงลูกค้าได้อย่างไรนะคะ ต้องอธิบายนะคะ ถัดมาลูกค้าจะจ่ายเงิน ได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็วิธีการจ่ายเงินนะคะ วิธีการคาดว่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อกับเราบ่อยแค่ไหนนะคะ เป็นไปไม่ได้ว่าจะบอกว่าทุกวันนะทุกวันเนี่ยเวลาไหนด้วยนะคะ เช่นถ้าเราไปเปิดร้านอยู่ ในย่านแบบออฟฟิศเยอะ นั่นคือ ความบ่อยความถี่ก็จะเป็นช่วงกลางวันใช่ไหม ที่คนแบบว่า หาที่ทานอาหารกลางวันอะไรอย่างนี้ เป็นต้นว่าเขาก็ทาน มาซื้ออาหารเราได้แบบวันละครั้งวันที่เขามาทำงานตอนเย็นก็ไม่ แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปเปิดร้านในย่านที่ เป็นบ้านคนอะไรเงี้ยก็คือช่วงเย็นนะเพราะว่ากลางวันเขาก็ไปทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ ความบ่อยแค่ไหนที่ลูกค้าจะมาซื้อสินค้าเรา หรือบางทีแบบว่า นานๆครั้งวันศุกร์อะไรเงี้ยหรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่เขาอยู่บ้านอะไรอย่างงี้เป็นต้นคือต้องคาดหวังว่าต้องกะว่าเขาว่าจะมีพฤติกรรมการซื้อสินค้าเราได้อย่างไรนะคะ อธิบายว่าถัดมานะคะอธิบายว่า เรามีคู่แข่งไหมอะไรที่เป็นคู่แข่งของเราอะไรอย่างงี้ต้องนะคะ อธิบาย จบไปแล้วสำหรับ เรื่องการตลาดและการขายนะคะ ทีนี้เรามาดูในกล่องถัดมานะคะ กล่องที่สาม Organisation och avtal นะคะ การจัดองค์กรแล้วก็สัญญา สมมุติว่า เราทำธุรกิจที่ต้องใช้เครื่องยนต์อะไรเงี้ย มันก็ต้องมีแบบ การไปเช่าซื้ออุปกรณ์พวกนี้รถแทรกเตอร์ หรือเวลาที่เราทำร้านอาหาร เทคเอาเวย์ จะต้องมีการไปซื้อ วางใช่ไหมคะ มานี่คือก็ต้องระบุอะไรอย่างนี้เป็นต้นว่าเราจะประกอบกิจการของเราได้อย่างไรนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มเขียนแล้วค่ะ เราก็คลิกเข้ามาใน กิจการของเรานะคะ จะมีแผนอย่างไรนะคะ นี่เริ่มเขียนแล้วค่ะ มาดู ชื่อกิจการแล้วก็แผนธุรกิจนะคะ พี่ใส่เป็นเมื่อกี้มันลงให้อัตโนมัตินะคะ Thai Takeaway สอง ก็ไม่ต้องลงอีกนะคะ ชื่อร้านอาหารนะคะ พี่ใช้คำว่าไก่ย่างนะคะ เนี่ยก็ลงไปแล้ว เดือนที่จะเริ่มต้นคือเดือนพฤษภานะคะ เริ่มต้นซัมเมอร์เลยก็จะเริ่มขายนะคะ กิจการเป็น Enkelfirma นะคะ ต่อมาต้องจดสภาพธุรกิจก็คือต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ อันนี้ก็ผ่านไปนะคะ ต่อถัดมาข้อที่ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาใส่ให้แล้ว เพราะว่าเอาข้อมูลจากที่เรากรอกไปตอนต้นนะคะ ข้อสอง administration หรือวิธีการจัดการนะคะ ว่าเราจะเอาทรัพยากรมาจากไหนนะคะ ธนาคารนะคะ เริ่มถัดมาเลย เราจะดูแลยังไงนะคะ มา มาเริ่มดูเลยว่าธนาคารมีธนาคารมาเกี่ยวข้องไหมนะคะ เช่นกู้เงินจากธนาคารมาได้เงินกู้มาอะไรก็ว่าไป อธิบายแหล่งเงินกู้ของเราหรือว่าแหล่งเงินของเรา ใครที่ดูแลทางธนาคารของเรานะคะ ใส่ชื่อเอ่อเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เราติดต่อด้วยถ้าเรามีการกู้เงินนะคะ ใครที่ดูแลทางด้านการเงินของเรา บัตเจ็ตนะคะ ใส่ชื่อไป ใครที่ดูแลทางด้านทำบัญชีนะคะ ก็ใส่ชื่อคนทำบัญชี แล้วก็ตรวจบัญชีก็ใส่ไปนะคะ ว่าใครทำนะคะ ใครทำ Bokslut นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักบัญชีก็ใส่ชื่อนักบัญชีไปนะคะ ใครที่ทำภาษีส่งภาษีก็อาจจะใส่ชื่อนักบัญชีอีกเหมือนกันนะคะ Facturering นะคะ เกี่ยวกับออกบัญชีลูกออกใบ Faktura ให้ลูกค้านะคะ รับดูแลเกี่ยวกับเรื่องใบ invoice ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น invoice เข้า invoice ออกอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นตัวเราบวกกับนักบัญชี ต้องใส่ข้อมูลนะคะ เพื่อรู้ว่ากิจกรรมมันมีอะไรบ้าง ใครที่ส่งเขาเรียกว่าส่งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ประจำตามที่กำหนดของ Skatteverket นะคะ ใครที่ทำหน้าที่นี้นะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับ skatteuppgift ต่างๆ ใครจ่าย ใครทำนะคะ อันนี้เกี่ยวกับใครที่ทำเรื่องรับเงินเข้าจ่ายออกนะคะ ใครที่ทำเรื่องการขายเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ใครที่ทำจัดซื้ออะไรเงี้ยนะคะ ใครที่ทำด้าน ดูแลพนักงานนะคะ มีพนักงานกี่คนอะไรก็ว่าไป นะคะ อันนี้ดูแลเรื่องการส่งเรื่องเว็บ นะคะบริหารจัดการในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ว่าไปนะคะ นี้รายละเอียดเกี่ยวกับอื่นๆ เช่น การจัดการเรื่องสถานที่เช่าอะไรเงี้ยนะคะ ต้องใส่ไป เเรามีการเกี่ยวธุรกิจของเรามีการเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดนะคะ เช่นต้องเช่า สถานที่ต้องใส่ระบุว่าใครรับผิดชอบแล้วก็ต้องทำอะไรนะคะ ข้อถัดมานะคะ etableringshinder นะคะ อุปสรรค ก้อนใหญ่ที่เราต้องผ่านเวลาก่อตั้งนะคะ สมมุตินะคะ ถ้าเป็นกิจการ ร้านอาหาร เทคเอาเวย์ แล้วเราก็ต้อง สิ่งที่เราต้องผ่านให้ได้คือ พวกใบอนุญาตต่างๆ เช่น ใบแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคือ เป็นอุปสรรคอันใหญ่ที่จะต้องผ่านให้ได้คือถ้าไม่ผ่านก็ขายแอลกอฮอล์ไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ หรือ อะไรที่แบบว่า เราจะต้องให้ข้อมูลมากูแชน ระบบบำบัดน้ำเสียของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือจุดจุดใหญ่ที่เราต้องผ่านให้ได้นะคะ เพื่อให้เราประกอบกิจการนั้นๆได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ซึ่งไม่เพียงแต่มีเรื่องของภาษีอย่างเดียวนะคะ อย่างที่บอกจะมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ประกัน มีประกันไหมนะคะ ออคาซ่านะคะ เราต้องอธิบายว่าเรามีการทำออคาซ่าเพื่อประกันการตกงานหรือเปล่านะคะ ใส่ไป สถานที่นะคะ เรามีการ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ว่าเราได้ยังไงผู้บริหารจัดการ เกี่ยวกับสถานที่ของเรา สมมติเราไปเช่านะคะ เราก็ต้องมีเหมือนกับออฟทอสถานที่ นะคะ ต้องมี ขนาดสถานที่ข้อตกลงเกี่ยวกับสถานที่ว่ามีมีเงื่อนไขอะไรรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่นะคะ อุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้าง Styrelsen คณะกรรมการของเรานะคะที่เกี่ยวข้อง มีเรามีผู้ถือหุ้นอะไรไหม หรือว่าคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับบริษัทของเรานะคะ